สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมานำเสนอท่านผู้ฟังเช่นเคย วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ รวยจัดหนัก 3 ต้นไม้มงคลปลูกหน้าบ้าน ปลูกแล้วรวย เพิ่มโชคลาภ เสริมดวงรับทรัพย์ ยิ่งปลูกยิ่งรวย หากไม่มีให้รีบหามาปลูกด่วน ท่านผู้ฟังครับ ต้นไม้ถือว่าเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญกับตัวบ้านเลยก็ว่าได้ เพราะมันสามารถให้ความร่มรื่น เย็นสบาย ด้วยกิ่งก้านใบของมันแผ่ขยายออกมา สามารถให้ร่มเงาได้ทั้งบริเวณใกล้เคียง ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ ที่ใครหลายๆคนจะนำพันไม้เหล่านี้มาปลูกไว้ติดบ้าน เพราะนอกจากให้ความร่มเย็นเป็นสุขแล้ว ยังเป็นสิริมงคลแก่ตัวเจ้าของบ้านอีกด้วย ใครๆก็อยากให้บ้านของตนเอง มีความร่มรื่นอยู่เย็นเป็นสุข ทำให้หลายคนคิดจะปลูกต้นไม้มงคลกันไว้ภายในบ้าน เพื่อเอาเคล็ดตามความเชื่อของคนโบราณ และถ้าใครยังไม่รู้ว่าคนโบราณนั้นเขาแนะนำให้ปลูกต้นไม้อะไรกันบ้าง เพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต วันนี้เราก็ได้รวบรวมข้อมูลของต้นไม้มงคลมาฝาก เป็นต้นไม้ปลูกหน้าบ้านที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก นอกจากจะช่วยประดับหน้าบ้านให้สวยแล้ว ยังสร้างเป็นพื้นที่สีเขียวสำหรับมุมพักผ่อนได้อีกด้วย และการปลูกไม้มงคลภายในบริเวณบ้าน ยังจะช่วยให้เรามีโชค ว่ากันว่าการปลูกไม้มงคลไว้ภายในบริเวณบ้าน จะยังช่วยให้เรามีโชค และมีเงินทองมากขึ้น หาเงินหาทองไม่ควรจะได้ก็ยังได้ คนโบราณเชื่อแบบนั้นครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้นำไม้มงคล ที่ควรปลูกไว้ในบ้านมาแนะนำกัน ต้นแรกถือว่าเป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดที่สวยมาก คือต้นทองอุไร เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมอ่อน รูปทรงเป็นช่อสีเหลืองทองอาราม และทนแดดทนฝนได้ดี ปลูกขึ้นได้ง่าย ดอกจะออกทั้งปี แต่ดอกจะร่วงง่าย เชื่อกันนะครับว่า ทองอุไรจะเสริมโชคชะตาของผู้ปลูก ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีเงินทองมั่งคั่งร่ำรวย สมดังชื่อของทองอุไร ลักษณะทั่วไป เมื่อทองอุไรแตกทรงพุ่มกระทัดรัด จะสูงประมาณ 1-2 เมตร ดอกออกเป็นช่อเช่นกัน แต่โคลนดอกลักษณะคล้ายหลอด มีสีแดงอมส้ม ด้านในหลอดเห็นเป็นสีส้ม ขณะที่ปลายกลีบดอกมี5กลีบ มีสีเหลืองสดไม่ติดเมล็ด ออกดอกได้ตลอดทั้งปีครับ ทองอุไรมีสีเหลืองสดใส มีรูปลักษณะคล้ายระฆัง หรือแต่ ออกดอกเป็นช่อตามปลายกิ่ง ดอกจะดกมาก กลีบดอกติดกัน เป็นรูปกลวย ยาว 3-4 เซนติเมตร ปลายกลีบมี 5 กลีบ มีลักษณะกลม เป็นคลื่นเล็กน้อย กลีบเลี้ยงก็จะเป็นรูปกระดิ่งสีเหลือง แยกเป็น 5 แฉก และดอกจะบานพร้อมกันทั้งต้น จะแลดูสวยงามมากครับ ในบางพื้นที่เรียกพวงอุไร หรือดอกละคร หรือสร้อยทอง ด้วยเหตุที่ว่าชื่อของต้นไม้ชนิดนี้ มีชื่อที่เป็นมงคล คนจึงนิยมนำมาใช้บูชาพระ และปลูกเพื่อประดับตกแต่งสวน และปลูกไว้หน้าบ้าน มีความเชื่อกันว่า ใครก็ตามที่ปลูกต้นทองอุไร แล้วออกดอกดกนั้น จะช่วยเสริมโชคชะตา ทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง จะมีโชคลาภ และจะมีฐานะร่ำรวย ดอกของต้นทองอุไรนั้น นอกจากจะมีความสวยงามอยู่ในตัวแล้ว ยังสามารถนำมากินแบบสด เป็นเมี่ยงคำ หรือชุบแป้งทอด ร่วมกับดอกไม้ชนิดอื่นได้อีกด้วย ครับ ต้นทองอุไร ปลูกง่าย เกิดง่าย ในเขตร้อนทั่วไป แต่ไม่ควรปลูกในที่มีระดับน้ำใต้ดินสูง นิยมปลูกข้างถนน เกาะกลางถนน และเหมาะสำหรับปลูกมุมใดมุมหนึ่งที่หน้าบ้าน ด้านความเป็นมงคลนั้น ถือว่าต้นทองอุไร เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่มีกลิ่นหอมอ่อน รูปทรงเป็นช่อ เป็นรวงงดงาม และยังทนแดดได้ดีอีกด้วย คนโบราณเชื่อว่า ทองอุไรจะช่วยเสริมโชคชะตาของผู้ปลูก ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทอง มั่งคั่งร่ำรวย สมดังชื่อทองอุไร และนอกจากความเชื่อในเรื่องเงินทองแล้ว ยังเชื่อกันว่า ต้นทองอุไร จะเสริมวาสนาบารมี ช่วยผู้ปลูกมีเกียรติ และมีลาภยศสูงส่งอีกด้วย ท่านผู้ฟังครับ ต้นทองอุไร ขึ้นชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งไม้มงคลที่ปลูกง่าย โตง่าย เกิดขึ้นเองได้ง่าย แต่ต้องอยู่ในสภาพพื้นที่ที่เป็นเขตร้อน จึงนิยมปลูกเพื่อประดับตกแต่งตามท้องถนน ให้ดูสวยงาม และปลูกตามแนวรั้วบ้าน การปลูกต้นทองอุไร สิ่งที่ต้องคำนึงถึง คือต้องให้ต้นไม้ได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่ นอกจากในเรื่องพื้นที่แล้ว ก็ยังต้องคำนึงถึงในด้านของตำแหน่ง ในการปลูกต้นทองอุไรด้วย ตามความเชื่อของคนโบราณ เชื่อว่าจะช่วยเสริมความมั่งคั่ง ควรจะปลูกต้นทองอุไรไว้ทางทิศเหนือของตัวบ้าน โดยให้หัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ลงมือปลูก ทองอุไรจึงจะช่วยเกื้อหนุน และเสริมส่งดวงชะตาให้กับเจ้าของบ้านได้ดี แต่ถ้าทิศเหนือ เป็นทิศที่อยู่ทางด้านหลังของบ้านพอดี และไม่มีพื้นที่ที่จะปลูกได้ในบริเวณหลังบ้าน ก็สามารถปลูกหน้าบ้านได้ แต่ให้เฉียงหรือค่อนไปทางทิศเหนือเป็นหลักครับ และต้นไม้ชนิดที่สองคือต้นมะยม ท่านผู้ฟังครับ ตามตำราพรหมชาติ ว่าการปลูกต้นไม้ตามทิศต่างๆ มีความหมาย และเป็นสิริมงคลต่อบ้านเรือน ที่อยู่อาศัย และในทิศตะวันตกของบ้านเรือน ก็ให้ปลูกต้นมะยมเป็นไม้มงคล โดยเชื่อว่าการปลูกต้นมะยมไว้บริเวณบ้านนั้น ผู้คนจะได้นิยมชมชอบ ชื่นชม หรือมีนะเมตตามหานิยม และนอกจากนี้แล้ว มะยมก็ยังเป็นไม้ที่มีประโยชน์ เป็นทั้งผลไม้ เป็นทั้งผัก เป็นทั้งยาสมุนไพร ซึ่งคนทั่วทุกภาค ปลูกต้นมะยมไว้ตามบ้านเรือน เลือกสวนไร่นา ริมสระน้ำบ้าง ริมคลองบ้าง เป็นไม้ที่โตเร็ว มีผลดกมาก ถึงเวลาติดผลก็จะเห็นชัดเจน เป็นช่อพวง ระยะเต็มกิ่งก้าน ต้นมะยมบางต้นไม่สูงนัก พอเอื้อมมือเด็ดผลได้ อย่างเก่งก็ตั้งมาเก้าอี้ เด็ดมะยมได้ แต่ที่แน่ๆก็คือ ร่วงง่ายมาก ถ้าสอยปริดก็ร่วงทั้งพวง หล่นร่วงใส่หัว กระเด็นกระดอนกระจายเต็มพื้น ถ้าจะใช้ไม้สอย ก็เขย่ากิ่ง แต่ก็ต้องมีกระสอบผ้า ตาข่าย มารองรับใต้ต้นด้วย ระวังอย่าปีนต้นมะยมนะครับ เพราะกิ่งต้นมะยมเปราะหักง่ายมาก มะยมเป็นต้นไม้ที่คนไทยปลูกแพร่หลายกันมานานแล้ว เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง สูงไม่เกิน 10 เมตร ลำต้นตรง แต่กิ่งก้านสาขาบริเวณปลายยอด กิ่งก้าน เปราะแตกหักง่าย ผิวเปลือกตัน ขรุขระ สีเทาปนน้ำตาล ใบเป็นใบรวม มีใบย่อยออกเรียงแบบสลับเป็น2แถว แต่ละก้านมีใบย่อย 10-20 คู่ ใบรูปขอบขนาน กลม หรือค่อนข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ปลายใบแหลม ฐานใบกลมหรือมน ใบแก่จะร่วงหล่น ใบใหม่ ยอดใหม่ก็จะแตกทดแทนเรื่อยๆ ดอกออกเป็นช่อ และออกตามกิ่ง ดอกตัวผู้และดอกตัวเมียจะแยกกันครับ มะยมเป็นไม้กลางแจ้ง เจริญเติบโตได้ดีทั้งที่แดดจัด หรือในที่ร่มรำไร ชอบดินร่วนซุย ความชื้นพอเหมาะ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด ปลูกง่าย จะปลูกเป็นแถวเป็นแนว ก็ปลูกห่างกันระยะ 3x3 เมตร ขุดหลุม ผสมดินด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักให้ร่วนซุย เอากล้ามะยมลงปลูก ปักให้เป็นเครื่องหมาย หรือถ้าปลูกริมรั้ว ก็ให้ห่างจากรั้วเข้ามาประมาณ 2 เมตร เพราะเมื่อโตจะไม่ได้ไปคลุมเข้าพื้นที่บ้านของคนอื่น แต่ถ้าพูดคุยกันได้ แบ่งผลประโยชน์ร่วมกันได้ ก็โอเคครับ จะเป็นสื่อสัมพันธ์ที่ดีได้ วินวินกันทั้งเขาและเรา ไม่ต้องห่วงครับ เพราะมะยมเป็นไม้เมตตามหานิยมอยู่แล้ว คงไม่ทำให้ใครๆทะเลาะเบาะแว้งกัน และต้นที่3ที่จะขอแนะนำ คือต้นราชพฤกษ์ หรือทางท้องถิ่นอีสานเรียกว่าต้นคูน จัดเป็นต้นไม้ประจำชาติไทย เป็นไม้ดอกประดับที่นิยมปลูกมากตามสถานที่ต่างๆ หรือเป็นต้นไม้ปลูกหน้าบ้าน นิยมปลูกเป็นไม้ประดับพื้นที่เขตร้อน และกึ่งเขตร้อนครับ เจริญเติบโตได้ดีที่สุดในที่โล่งแจ้ง สามารถปลูกได้ทั้งดินร่วนซุย ดินร่วนปนทราย ดินร่วนเหนียว ทนต่อความแห้งแล้งและดินเค็มได้ดีครับ ครับ ราชพฤกษ์เป็นพันไม้ยืนต้นขนาดกลาง ลำต้นมีความสูงประมาณ 12-15 เมตร ผิวเปลือกสีขาวปนเทา ผิวเรียบ มีรอยเส้นรอบต้น และรอยปนอยู่บริเวณที่เกิดของกิ่ง อยู่เป็นบางจุดของลำต้น ใบเป็นใบประกอบ มีใบย่อยเป็นคู่ออกจากก้าน ใบย่อยมีประมาณ 4-8 คู่ ใบรีรูปไข่ โคนใบมน ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบสีเขียว ขนาดใบกว้างประมาณ 2-3 เซนติเมตร ยาวประมาณ 3-4 เซนติเมตรครับ ลักษณะเด่นของต้นราชพฤกษ์ก็น่าจะเป็นที่ความสวย งดงามที่ดอกนี่แหละครับ เพราะเมื่อออกดอก ดอกจะเป็นสีเหลืองทองอาราม สวยงามสะดุดตาในฤดูแล้ง ที่เรามักพบเห็นทั่วไปตลอดข้างทางถนนสายใหญ่ๆ จนถูกขนานนามว่า ดอกลมแล้ง จะออกดอกสีเหลืองสวยสดงดงามในช่วงฤดูแล้ง โดยการออกดอกจะออกพร้อมกันกับการผลัดใบ ช่วงระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม ออกดอกเป็นช่อตามก้านใบ ช่อห้อยเป็นพวงลงล่าง เวลาออกดอกใบจะร่วง ภายในดอกก็จะมองเห็นเป็นเส้นประมาณ 8-10 อัน นั่นคือเกสรตัวผู้ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของดอกประมาณ4 เซนติเมตรครับ ผลมีลักษณะเป็นฟักยาวกลม ทรงกระบอก ปลายแหลมสั้น จะมีสีเขียว แต่เมื่อแก่จัดก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำครับ ผิวเปลือกแข็งเรียบ ภายในฟักก็จะมีช่องกั้นเป็นช่อๆ และแต่ละช่อก็จะประกอบด้วยเม็ด มีลักษณะแบน ในแต่ละช่อก็จะมี1เม็ด และมีสารสีดำนุ่มหุ้มเมล็ดอยู่ด้วย ขนาดความยาวของฟักก็จะประมาณ 30-50 เซนติเมตรครับ ครับ เมื่อพูดถึงความเป็นมงคลนั้น คนไทยโบราณเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นราชพฤกษ์ไว้ประจำบ้านแล้ว จะช่วยให้มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เพราะคนไทยส่วนใหญ่ยอมรับว่าต้นราชพฤกษ์เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าสูง และยังเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทยอีกด้วย และโดยคนอีสานนั้น ก็จะนิยมใช้ใบมาประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญในพิธีกรรมต่างๆ รวมทั้งในเรื่องพิธีปลูกบ้านด้วย และผู้คนสมัยก่อนนิยมนำแกนของลำต้นมาเคี้ยวเป็นหมาก นอกจากนี้คนไทยโบราณก็ยังเชื่ออีกว่า ใบของต้นราชพฤกษ์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะในพิธีไสยศาสตร์ ก็ใช้ใบทำน้ำพุทธมนต์สะเดาะเคราะห์ได้ผลดี ดังนั้นจึงถือว่าต้นราชพฤกษ์เป็นต้นไม้มงคลนาม ในส่วนของการนำไปใช้ประโยชน์ด้านสมุนไพรนั้นนะครับ ได้พบว่าการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์แผนไทย ได้มีการนำส่วนต่างๆของต้นราชพฤกษ์มาใช้ ทั้งส่วนของใบ ดอก เปลือกไม้ แก่นไม้ ราก ฟักแก่ และเมล็ด โดยในส่วนของใบราชพฤกษ์นั้น จะถูกนำมาใช้เป็นยาขับพยาธิ ดอกนำมารักษาแผลอักเสบ เปลือกไม้ใช้บำรุงเลือดและธาตุ รากใช้ในการลดไข้ แก้ร้อนใน เมล็ดก็ใช้เพื่อรักษาอาการปวดเกร็งในลำไส้ และลดระดับไขมันในเลือด ส่วนฟักแก่ใช้เป็นยาระบาย จนทำให้ถูกนำมาใช้เป็นส่วนผสมของตำรับยาสมุนไพรต่างๆ เช่นน้ำมันนวด ลูกประคบ ครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อาศัย ว่ากันว่าควรปลูกต้นราชพฤกษ์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ผู้ปลูกควรปลูกในวันเสาร์ เพราะโบราณเชื่อว่าการปลูกไม้เพื่อเอาคุณ โดยทั่วไปให้ปลูกในวันเสาร์ ถ้าจะให้เป็นมงคลยิ่งขึ้น ผู้ปลูกก็ควรเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และเป็นผู้ประกอบคุณงามความดี ก็จะเป็นสิริมงคลยิ่งนัก ท่านผู้ฟังครับ อย่าปล่อยให้พื้นที่บริเวณบ้านของท่านว่างเปล่า เราหาต้นไม้มงคล3ต้นนี้มาปลูกกัน อย่างที่บอกไปครับ ไม่ใช่ได้แค่ความร่มรื่น ตามธรรมชาติของพันไม้เท่านั้น หากแต่ยังช่วยเพิ่มความมีโชค มีลาภ ความมั่งคั่ง ร่ำรวย เรียกทรัพย์ รับเงินเข้าบ้านอีกด้วย แถมยังส่งเสริมด้านเมตตามหานิยม นำพาครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขครับ ท่านผู้ฟังครับ รวยจัดหนัก 3ต้นไม้มงคลปลูกหน้าบ้าน ปลูกแล้วรวย เพิ่มโชคลาภ เสริมดวงรับทรัพย์ ยิ่งปลูกยิ่งรวย หากไม่มี ให้รีบหามาปลูกครับ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำสาระดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ